คุณกำลังเจอรักแท้ หรือทั้งหมดนี้เป็นแค่ภาพลวงตา มาดูคำตอบจากไพ่กันครับ ไพ่ใบแรก เขาคนนี้อาจดูเข้มแข็งมั่นใจมีอำนาจควบคุมทุกอย่าง แต่บางครั้งก็เป็นคนที่ซ่อนความรู้สึกเก่ง ความรักครั้งนี้อาจถูกขับเคลื่อนด้วยการควบคุมมากกว่าความอ่อนโยน ใบที่สองหัวใจของคุณกำลังว้าวุ่นรู้สึกเหมือนต้องการพยายามวิ่งไล่ตามความรักไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจกำลังเผลอหลงในความรู้สึกมากกว่าจะได้สัมผัสความรักแท้ที่มั่นคงจริงๆ ไพ่ใบที่สามไพ่ของความเคลื่อนไหวความรีบเร่ง บางทีอาจจะมีอารมณ์พุ่งแรงความรักครั้งนี้อาจเดินเร็วเกินไปจนคุณยังไม่ทันได้ฟังเสียงหัวใจตัวเองความรักครั้งนี้ยังไม่ใช่รักแท้แต่มันคือบททดสอบที่กำลังปลุกให้คุณตั้งคำถามหัวใจตัวเองถ้าคุณรู้สึกแม่นพิมพ์ได้สติแล้วอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามและพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่าหนูโชคดีที่สุด